สวัสดีครับผมนายวีระยุทธ ดวงแขมนะครับตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสระคุนะครับวันนี้ก็ได้มาเข้าเวรนะครับที่ด่านสภ.บ้านเทื่อมนะครับเป็น กิจกรรมที่ บูรณาการร่วมกันเกี่ยวกับสภ.บ้านเทื่อมแล้วก็หน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็รพสตนะครับมา ประจำจุดนะครับเพื่อให้บริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็มีการรณรงค์นะครับให้ประชาชนขับขี่ปลอดภัยนะครับโดยเน้นนะครับ ในเรื่องของเมาไม่ขับนะครับ กิจกรรมของด่านนะครับก็จะมี ให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนนะครับในการที่ ขับขี่นะครับการใช้ยานพาหนะนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในชุมชนก็จะมีการให้อสมนะครับ เคาะประตูบ้านนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับ ประชาชนนะครับวัยรุ่นนะครับที่ ขับรถนะครับเสียงดังนะครับขับรถพฤติกรรมที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ ที่เรียกว่านะครับแมงขี้นาคนะครับก็จะให้ความรู้ถ้ามีพฤติกรรมขับขี่ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับก็จะ มีการตักเตือนนะครับแล้วก็ให้ความรู้ ประชาชนนะครับ แล้วก็บูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างผู้นำชุมชนนะครับอสม แล้วก็อปพรนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ขอบคุณครับ